เออเออ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมหายไปนาน หายไปเกือบสองวันสองวันวะ ผมหายไปเพราะผมผมไปเล่นเกมนี้มานะครับผม One Punch Man ไปเล่นเกม One Punch Man มา สนุกมากทุกคนนะ มาสนุกจริงๆนะ อย่าลืมมาโหลดได้กันนะทุกคนสนุกมากๆมันจะแบบ ว้าวมันสุดยอดแบบกดเซ็ตเซ็ตเซ็ต เฮ้ยทำไมค้าง ไม่รู้ จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอ้ยเขาบอกว่าลิขสิทธิ์แท้นี่หว่าสงสัยไม่โดน แต่ก็ไม่แน่เพราะผมไม่รู้เรื่องเลยเลยเรื่องลิขสิทธิ์ ไอ้ ไอ้ ฮิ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  ทุกคนครับดูค่าสเตะของผมครับ พลังสองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม เงินผมสามแสนสี่ครับ วันนี้ผมจะมาดูดวงได้ให้ทุกคนดูนะครับผม เสียงเป็นอะไรเนี่ย จะทำอะไรดีครับทุกคน ทำอะไรดีวะ โว้ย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  อัปเกรดตัวละครก่อนนะครับทุกคน ใช่ไงวะ โอ้มันดูสุดยอดไปมากๆเลยครับทุกคน คืออะไรวะ เฮ้ย ว้าวสุดยอดไปเลย เว้ย ไอเอเอเออาอา โห มันเยอะจริงๆมากทุกทุกคน เดี๋ยวก่อนเซ่ เอานี้ก็
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
สงสัย ง่ายครับเกมนี้มัน ต้องใช้สมอง ฮิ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  ฮิฮิฮิ แหมตัวครับผมจนมากทุกคน มันไม่ไม่มีไอตัวเลย อย่างน้อยผมก็มีตัว เอส เอส อาร์ มาตัวหนึ่งนี่ พลังสี่ สี่พันเก้า ฮะโอ้ยเฮ้ยทำไมพลังตัวนี้มันลดลงวะ ห้าพันสี่แล้วเหรอ เร็วจังนี่ อี ผมขอไปหานี่ก่อนนะเก็บตัวก่อน โอ้ ทำ รถสำรวจก่อนไปสำรวจ <laughs> วันนี้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะผมมาทำให้ดูคร่าวๆนะครับทุกคนนี่ ก็อยากรู้ลองดู อยากลองเล่น ก็ไปหาโหลดตัวเองแล้วกันนะ ผมไม่จะงอครับงอพี่ก็แบบ เฮ้ย เอาแบบยากไปเลย เหมือนล่อเหมือนล่อเหมือนล่อ เฮ้ย ให้แพ้หมดเลยเหรอ โอ้ ฮิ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  เอ๊ะ โบ โอ้โห โอ้โห ตำเม็ดหมด ตัวนี้ผมไม่ชอบหรอกครับ ผมไม่ชอบหมดเลยอะตัวที่เอามา แต่ค่าสเตะมันเพิ่มเยอะดีก็เลยเอามา ไม่ใช่สิ ก็มาดิครับเหมือนหล่อ มาดิครับเหมือนหล่อ อ้าว มนุษย์กบตายแล้ว มันหล่อ โอ้ ตายเซ่ตายก็มาดิครับเหมือนหล่อ อีอีอีอาอาอูอีอาอาอีอีอาอีอา ผมจะเอาของทั้งหมดไปซื้อของนะครับคน โอ้ย เฮ้ย โบง โอ้รถนิดเดียว โอ้โคตรกากเลย กากมากๆ เฮ้ย เปิดคูณสามไปเลย คูณสามไปเลยทุกคน โอ้ damage เมื่อไหร่วะ ทำไมที่อัดคลิปมันเพลว ผมจะอัพตัวนี้สุดเลยนะครับคน ดูหล่อเหลามากทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอาจีนอนไหม หรือว่าเมคสายฟ้า หรือว่าลิซลี่ หรือว่า ฟูโนรัสอะไร ผมตั้งชื่อเลยก็ไม่รู้คนฟูจิ อันดับ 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 ของในเซิร์ฟผมว่า มีอยู่แสนสาม อยู่คนเดียวไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ อยู่เกือบท้ายคน ต้องฝึกพัฒนาแล้ว ต้องพัฒนาสักหน่อยละกัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้เซิร์ฟนี้มีได้สองร้อยหรอ ไม่ดูแล้ว เออ ไปร้านค้าดีกว่า market market ผมดูก่อนผมจะอัพตัวละครตัวนี้ดิ นี่ ขาดหัว หัวมี อีอี อืม ไม่พอว่ะ ไม่พอทุกคน เฮ้ย อันนี้เก็บได้เยอะแล้ว เอาไหนดีวะ ซื้อเงิน ว้าว ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไปใส่ฟรีอ่ะในเกมวันพันแมนทุกคนต้องซื้อนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะจะได้ไปอัพตัวละครให้มันเก่งๆขึ้นทุกคน เนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่พอเราก็กดเข้าไป เฮ้ยทำไมวะยังไม่ปลดล็อกเลย ถ้าคนกดไปเจอ อยากคำว่าหมัดเดียวน่ะเดี๋ยวผมไปดูกดคำว่ากดกดเข้าไปคำว่าหมัดเดียว แล้วกดเข้าไปเขาเอาว่า มันจะมีคำว่า ผ่านสิบอยู่เป็นบางตัว ผ่านสิบกับผ่านสาม แล้วก็ผ่านหนึ่ง ถ้าทุกคนมีไอเนี่ยไอไฟเบอร์เนี่ยไฟเบอร์ข้างบนอ่ะที่ผมชี้อยู่น่ะ มีเยอะทุกคนก็เอามาอัพสิบเลย แล้วทุกคนก็จะได้ไอไอไอเนี่ยไอโทเทนนี้มา แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็กดตรงนี้ไป แล้วก็ยืนยันขึ้นเวลสามสิบสี่ แค่นี้แหละ เอานี้ก็สามารถอัพได้เนี่ยเนี่ยทุกคนก็กดตรงนี้ไปฝึกฝน มันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้แต่ผมอัพอัพเต็มแล้ว ทำไมวะทำไมไม่ขึ้น กดตรงนี้ไปมันก็ขึ้นขึ้นมา ถ้าสมมติตรงนี้เต็มอ่ะ ทุกคนก็ต้อง เขาจะมีอ่ะถ้าสมมติแบบ เอาดี อุ้ยเชี่ยตูตับตก แตกแล้วแตกแล้ว เกือบแล้วไหมล่ะ เนี่ยทุกคนก็ เดี๋ยวกดอัพไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีสีส้มๆวงกลมไปตรงนี้ พออัพเต็มแบบนี้เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็จ่ายเงินแบบนี้ มันมันต้องมีเนี่ย อัพหน่อยละกัน โอ้ย นี่แหละ เฮ้ย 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 นี่ไงทุกคน มันจะขึ้นแบบนี้สมมติเรากดต่อ เนี่ย เรากดตรงนี้ไปเรื่อยๆ กดตรงจุดฝนนะไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตันถึง ถึงเนี่ยสิบห้ากับสิบ สิบหกกับสิบห้าคนก็กดตรงนี้จะมันวงกลมเป็นสีส้ม กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดอัพเลย แล้วก็กดตรงนี้ได้อีกเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาก ก็ ก็จบไปกับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อัพตัวละครเลย มันจะจบไม่พอ ได้ โอ้ย ถ่ายไปแล้วยังหน่อย มันจะมีคำว่านี่ ทุกคนอยากเล่นเองหรือว่าออโต้แล้วแต่ ต้องกดตรงนี้นะครับทุกคน นี่ ไม่ได้กดเปลี่ยนให้ ถ้าสมมติเรากดอันนี้ มันก็ท่า มันจะท่าอันติ ถ้าเรากดตรงนี้ไปก็ท่าอันติ ใครคิดได้
普通のパンチ。
<laughs> เออลืมบอกถ้าสมมติเราต่อยอ่ะ ถึงถึงไอ้ตรงเนี้ยถึงไอ้ไอ้ตรงไอ้ มันไอ้วันไอ้ซันตามะเนี่ยถ้าสมมติเราถึงสิ้นไอ้ไว้ถึงแบบ ขั้นสูงสุดตรงเนี้ยของมันอ่ะ เราเราเราแล้วมันจะมาเอง ถ้าสมมติเรากดเล่นเองเราก็ต้องกดอันนี้แล้วก็กดใส่ตัวตัวแค่แบบนี้ เนี่ยสมมติเนี่ยอย่าพูดนะ สมมติกดเล่นเองนะ เราก็อยู่กับจีนอสเราก็กดตรงนี้ไป มันจะมีค่าไอไฟนี่ขึ้นให้ ถ้าสมมติเราไม่เราเราศูนย์อยู่เราต้องกดท่าแบบท่าปกติ ถ้าเรากดแบบท่าอันติเราก็กดตรงกดตรงนี้แต่เราต้องมีนี้สองอัน ถ้าไซตามะก็เหมือนกัน เรากดตรงนี้ถ้าเราสมมติเล่นเองเรากดตรงนี้กดไซตามะไป มันจะขึ้นรูปมือมาให้เองแล้วเราก็กดตัวไปศัตรูไปเลย แบบนี้ ง่ายง่ายครับเกมนี้ โอ้ ลืม แค่นี้แหละ เออ ลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้บ๊ายบายครับ